สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนคุณกวาง Channel นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะกวางก็จะ มาปล่อยไม้นะคะบอนสีราคาถูกๆนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe สวนคุณกวาง Channel ด้วยนะคะไปพบกันเลยค่ะไปพบกับต้นแรกกันเลยนะคะพี่ๆขานี่เลยค่ะลูกไม้นะคะพี่ๆขาสวยมากๆเลยนะคะขนาดหลอดใหม่มายังแบบด่างสวยเลยนะคะพี่ๆขากวางให้ราคาพิเศษนะคะหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะคะต้นที่หนึ่งนะคะพี่ๆขา ต้นต่อมานะคะพี่ๆขาต้นที่สองนะคะให้ดูความงามของน้องก่อนนะคะสวยตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะพี่ๆขาหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีค่ะ เดี๋ยวกวางพาไปชมอ่าบอนสีราคาพิเศษต่อกันเลยค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นบอนใบไผ่นะคะพี่ๆขา น้องก็สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆขาต้นนี้นะคะกวางให้ราคาสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆขาหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะคะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะให้ดูความงามของน้องก่อนนะคะ ไซส์ใหญ่แล้วนะคะพี่ๆขาหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีค่ะลูกไม้นะคะพี่ๆขาต้นนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะคะพี่ๆขาสวยมากๆเลยนะคะต้นนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีค่ะไซส์ใหญ่แล้วนะคะพี่ๆขาเป็นลูกไม้คัดหน้ามานะคะพี่ๆขาหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะคะต้นนี้เช่นกันค่ะ ต้นนี้นะคะ อ่าคัดหน้ามาแบบสวยมากๆเลยนะคะมีน้องมีสีเหลืองเข้าด้วยนะคะพี่ๆคะเผื่อพี่ๆชอบนะคะหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะต้นต่อมาเลยนะคะต้นนี้นะคะราคาหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีค่ะพี่ๆค่ะสวยมากๆเลยนะคะกระถางใหญ่แล้วนะคะ ให้ดูความงามของน้องก่อนนะคะหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะคะเดี๋ยวกวาง ขึ้นเบอร์โทรขึ้นอ่าไลน์ให้นะคะพี่ๆนะคะ
ต่อมานะคะ
สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆขานี่เป็นลูกไม้นะคะหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีค่ะ ต้นต่อมานะคะพี่ๆขาสวยมากๆเลยนะคะน้องแบบว่ามีความด่างเข้าแล้วก็มีมีหลายต้นด้วยนะคะกวางไม่เอาออกนะคะพี่ๆขาต้นนี้นะคะราคาหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีค่ะมานะคะพี่ๆขาลูกไม้ต้นนี้สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆขาราคาหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีค่ะ
ต้นต่อมา
อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะพี่ๆขาน้องสวยมากๆเลยนะคะมีสีทองเขาด้วยนะคะพี่ๆขาลูกไม้ต้นนี้กวางก็ให้ราคาหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีค่ะต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆขามีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะพี่ๆขาต้นนี้นะกวางให้ราคาหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะคะสวยสีสวยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ต้นต่อมานะคะพี่ๆค่ะสวยมากๆเลยนะคะ กระถางนี้มีสามต้นนะคะพี่ๆค่ะกวางปลูกไว้สามต้นนะคะกวางจะไม่แยกออกนะคะพี่ๆค่ะกวางขายราคาให้ อ่าราคาพิเศษนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทส่งฟรีค่ะ
ต้นนี้นะคะเป็นฟอร์มกอนะคะพี่ๆขาเป็นฟอร์มกอแบบกระถางใหญ่ๆบึ้มๆเลยนะคะพี่ๆขาต้นนี้นะคะกวางขอราคาห้าร้อยบาทส่งฟรีค่ะไซส์ใหญ่แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะต่อมานะคะเป็นอัปสรสวรรค์นะคะไซส์ใหญ่แล้วนะคะพี่ๆขากวางขอราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทส่งฟรีนะคะทางสวนของกวางมีปลายทางนะคะขออนุญาตบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะคะพี่ๆขานะคะพี่ๆขาพรเจ้าสัวนะคะ
ต้น ต้นต่อมา
คือสวยมากๆเลยนะคะหน้านี้นะคะไซส์ใหญ่แล้วนะคะพี่ๆค่ะต้นนี้นะคะกวางขอราคาสองร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีค่ะพี่ๆค่ะ
ต้นต่อมานะคะพี่ๆขาอันนี้เป็นลูกไม้ที่สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆขาต้นนี้นะคะกวางขอราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทส่งฟรีค่ะ น้องสวยมากๆเลยนะคะลูกไม้ต้นนี้ค่ะ
อันนี้เป็นลูกไม้ใบกลมนะคะลูกเจ้าวังนะคะราชาวดีแล้วก็ปอแก้วนะคะพี่ๆขาต้นนี้นะคะกวางขอราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทส่งฟรีต่อมานะคะพี่ๆขาเป็นลูกไม้นะคะสวยมากๆเลยนะคะต้นนี้นะคะกวางก็ให้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทส่งฟรีนะคะเป็นลูกไม้นะคะอ่าเพื่อเผื่อพี่ๆชอบนะคะใบแบบยาวๆแบบนี้นะคะพี่ๆขาทรงจะเป็นเหมือนใบไทยนะคะพี่ๆขาลูกไม้ต้นนี้นะคะอันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ
ฟรีค่ะ อ่าอันนี้ก็
อันนี้ต้นที่สองนะคะพี่ๆขาสองต้นนี้นะคะกวางให้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทส่งฟรีค่ะต้นต่อมานะคะพี่ๆขานี่เป็นลูกไม้นะคะไซส์ใหญ่แล้วนะคะอันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ต้นที่สองนะคะมีป้ายเข้าแบบชมพูเขียวแบบนี้นะคะพี่ๆขาสองต้นนี้นะคะกวางให้ราคานะคะหนึ่งร้อยส่งฟรีค่ะอันนี้เป็นลูกไม้เช่นกันนะคะต้นใหญ่แล้วนะคะพี่ๆค่ะกวางให้ราคาพิเศษเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีค่ะต้นต่อมานะคะเป็นลูกไม้นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สวยมากๆเลยนะคะต้นนี้นะคะพี่ๆค่ะลูกไม้ต้นนี้นะคะกวางก็ให้ราคาหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีค่ะนะคะพี่ๆค่ะเป็นลูกไม้ใบพัดนะคะพี่ๆค่ะมีสีทองเข้าแล้วนะคะ
ต้นต่อมา
ต้นนี้นะคะต้นที่หนึ่งนะคะ ใบใหม่มาก็สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะอันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ อันนี้ต้นที่สองนะคะพี่ๆค่ะสวยมากๆเช่นกันนะคะสองต้นนี้นะคะกวางขอราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งมานะคะอันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะต้นใหญ่ไซส์ใหญ่แล้วนะคะต้นที่สองนะคะเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆค่ะสองต้นนี้นะคะกวางขอราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะนะคะพันดาวกระถางโตๆไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้นะคะฟอร์มสีสวยมากเลยนะคะพันดาวนะคะกวางขอราคาสองร้อยบาทส่งฟรีค่ะ
ต้นต่อฟรีค่ะ ต่อมานะคะ ต้น
ต่อมานะคะพี่ๆค่ะเป็นลูกไม้นะคะอันนี้ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่สองนะคะ สองต้นนี้นะคะพี่ๆค่ะกวางให้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทส่งฟรีเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆค่ะน้องสวยมากๆเลยนะคะ
ค่ะนี่ค่ะ
ลูกไม้สวยมากๆเลยนะคะต้นนี้นะคะกวางให้ราคานะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทส่งฟรีค่ะ
ครับช่วง อี พี นี้นะครับเป็นช่วง นาทีทองนะครับเซอร์ไพรส์เลยนะครับนี่สองต้นนะครับลูกไม้ป้ายเหมือนสยามนิรมิตเลยนะครับอันนี้ป้ายออกทองนะครับ นี่ส่วนต้นนี้ป้ายออกสีเขียวนะครับให้ไปเป็นคู่เลยนะครับสองต้นนี้นะครับพิเศษนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับบอกเลยนะครับว่าลูกไม้นะครับหนึ่งเดียวในโลกเอาไปตั้งชื่อนะครับนี่ผมเซอร์ไพรส์ให้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับเอาไปเป็นคู่เลยนะครับสวยๆมากๆเลยนะครับนี่จัดให้ครับ
ต้นนี้นะคะก็ราคาพิเศษนะคะพี่ๆค่ะสวยมากๆเลยนะคะกวางให้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทส่งฟรีนะคะเป็นลูกไม้นะคะ
คะ
อี พีนี้นะคะกวางก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์สวนคุณกวาง Channel ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจนะคะบอนสีราคาถูกๆนะคะมารับหน้าสวนนะคะอ่าเดี๋ยวกวางขึ้นเบอร์โทรให้นะคะขอบคุณพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ